Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าวันเสาร์นะครับ หลังท่าน้ำวัดไซมาใต้นนทบุรีนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ วันนี้วันพระนะครับทำจิตใจให้ผ่องใสสบายๆนะครับ ก็หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยาม
นิมนต์ครับ
สาธุสาธุสาธุ
เช้ากันนะครับเชิญครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุตเพปุเรนตุสังกปาจันโทปลนะโสยะถามณิโชติระโสยะถาอภิวัฒนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุครับสาธุครับ อ้าวกิ้วกิ้ว นี่ครับ
มีเป็นภาษาหนึ่งสาธุ
ครับ
อนุโมทนา
จ้าอยู่จิรับพร
สาธุสวัสดีลูกนะ
ครับ
เอออันสงส์การบริจาคทานจงจำเริญแก่โยมและหลานจะสุขีติกายุโก ตุกายะสิทธิตานังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังวัฒนติดิตานิจังวุฒาปจายโนจตโรตุโยโนสุขังพลังจันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนขอความสุขความสวัสดีโชคและชัยมีแก่ท่านหลานทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุสวัสดีลูกนะเออ
สาธุครับ ครับ
นะเก่งนะลูกเก่งครับที่หนึ่งเลย
เชิญครับเชิญครับพี่ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับคนสวยครับ
เออมา
เชิญครับเชิญครับคนสวยครับ
เรามาทำบุญกัน อนุโมทนา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตามสบายครับพี่
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่
ครับเช้านี้ที่ตลาดยายถมนะครับ จากวัดไซมาใต้เราเลยมาที่ตลาดยายถมแถวแถววัดเพลงนะครับ วัดเพลงจังหวัดนนทบุรีนะครับ มาซื้ออาหารเช้าต่อเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ของเรานะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับพี่เมย์ครับนะฮะขายขนมอร่อยมากเลยขนมไทยนะครับนะฮะ จากนั้นนะครับปั่นย้อนกลับไปกลับบ้านครับ จะไปกดน้ำนะครับ ไปดูแสงแรกยามเช้าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาน้อยเราแป้นแล้นเลยนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภริยาบุตรญาติผองเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ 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 Morning ครับ เช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไม่แน่ใจพรุ่งนี้อาจจะได้ไปปั่นที่อ่างทองครับ อ่างทอง อ่างทองนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่บาตร เดี๋ยวไปใส่บาตรที่อ่างทองเลยแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้